โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะทุกคนทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv เช่นเคยนะผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม ฟรีฟายกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับผมก็วันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนก็เป็นกิจกรรมของลดราคาอีกแล้วทุกคนของลดราคาที่มาบ่อยมากๆเลยนะผมสำหรับใครนะผมที่รอของลดราคาแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมแล้วก็ลดราคาถึงเท่าไหร่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยละกันเนี่ยทุกคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
โอเคนี่ครับผมก็เป็นชุดนี่เลยครับทุกคนนะเป็นชุดแบบมันชื่อชุดอะไรครับแต่พี่พี่เรียกชุดผู้หญิงว่าชุดหลังขาวนะทุกคนแล้วก็ชุดผู้ชายจะเป็นชุดเมราบนะครับเป็นกิจกรรมมาเฟียเขี้ยวพยัคฆ์นะครับทุกคนนะโดดเด่นไม่เกรงใจใครนะครับทุกคนนะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอทุกคนเฮ้ยเวอร์ปะเนี่ยก็กิจกรรมนี้นะผมจะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมถึงสิบเก้ามีนาคมเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนนะก็ไปเราไปดูเลยดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนนี่เลยครับผมเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะก็ของรางวัลทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้ครับจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนที่ว่าชุดนี้ก็อืมได้ได้ได้อยู่นะนี่ชุดนี้ก็สวยนะทุกคนก็จะมีชุดประกาศนะผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับอ่าแล้วมีชุดบูย่านะครับมีร่มมีพวกบัตรนะครับผมบัตรต่างๆนะทุกคนนี่ชุดเมล่าครับผมแล้วก็มีชุดนี้ด้วยนะครับชุดเท่ๆแบบเนี้ยพี่เห็นหลายคนนะถามหานะถึงชุดนี้นะทุกคนนะถามคนทุกคนถามเอ้ยหลายๆคนถามหานะทุกคนนะแล้วก็จะมีท่าเต้นนี้นะทุกคนหลายๆคนถามหานะครับผมก็คือชุดนี้เนาะก็มาแล้วนะทุกคนนะใครที่อยากได้นะผมก็เติมเลยนะครับทุกคนนะโอเคสำหรับวิธีการเล่นนะผมก็ไม่ยากนะครับผมแค่น้องๆนะครับผมอ่าสุ่มนะครับผมสุ่มตัวเลขนะครับผมส่วนส่วนลดนะครับผมแล้วก็มาซื้อของทางด้านขวานะครับผมซึ่งนะครับผมพี่แนะนำนะใครที่ได้ที่แบบว่าอ่าส่วนลดน้อยๆนะผมให้ซื้อของถูกๆไปก่อนนะผมอ่าส่วนใครที่นะครับผมได้ส่วนลดเยอะๆแนะนำให้ซื้อชุดนะครับทุกคนนะให้ซื้อชุดหรือซื้อเซ็ตก็ได้นะครับตามนั้นเลยนะทุกคนโอเคงั้นไปสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับอืม อืม อ่า โอเค ก็อันนี้นะผมจะเป็นอันนี้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยว จะ ซื้อของถูกๆก่อนนะทุกคน ก็สามารถ refresh ได้สองครั้งนะครับทุกคนนะเออ ของถูกๆก็อันนี้แล้วกันนะทุกคน อืม ที่อยากได้ก็อันนี้ถูกอันนี้ก็ถูกนะซื้อไปเลยครับทุกคนนะ อืมมา ถูกครับผมถูกนะ โอเคเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หาของที่มันถูกเลยนะทุกคน refresh ไปครับ นี่ อ่า ที่มันถูกๆก็จะเป็นอ่า นี่ครับผมเก้าสิบ หรืออาหารหมาก็ได้นะทุกคนแล้วแต่นะก็ เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้อาหารหมาละกันนะทุกคน อาหารหมาอ่ะสี่ห้าโอเค อ่ะสามชุดเดี๋ยวพี่เอาให้หมดเลยนะสองชุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังแบบเยอะอยู่นะทุกคน อ่ะเอาอันนี้ครับ มา เอ้าแล้วจะรี จะไป refresh ทำไมวะเนี่ย ขออนุญาตรีกลับคืนนะทุกคน โอ้ยเนาะ มาครับ เสียเพชรโดยที่ให้นะทุกคน อันนี้ก็จะเหลือสองสี่เก้านะครับผมส่วนชุดนี้ก็ แต่ชุดนี้คือแบบมัน มันไม่ได้เป็นนี้เลย ไปเดี๋ยวซื้อเป็นเซตเลยแล้วกันทุกคน เออได้มาแล้วครับทุกคน โอเค หมุนไหมฮะ โอเคแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อสุ่มอันนี้เลยนะครับทุกคนนะซื้อที่มันแพงๆเลยทุกคนนี่ได้มาแล้ว แพ็คโมโมจินะครับทุกคนนะ นี่โอเค ไปครับ โอเคเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวหาซื้อเป็นแพ็คนะทุกคน ก็ refresh กันออกไปจะเก้าเพชรนะทุกคน อ่าเก้าเพชรครับ ไปหาแพ็คครับผมหาแพ็คฮะ โอเคแพ็คนี้เก้าสิบเก้านะทุกคน ดูดิ โอเคแพ็คผู้ชายแพ็คผู้หญิง นะครับ โอเค นี่ซื้อมาเลยครับ อ่ะ โอ้โหเก้าเพชรทุกคน เก้าเพชรทุกคน โคตรเวอร์ โอ้โห มันมีอะไรที่แบบน่าซื้อบ้างล่ะ เออไอ้ชุดนี้อ่ะชุดนี้ไม่ออกเลย ชุดนี้ไม่ออกเลยอ่ะไปหาซื้อชุดนั้นดีกว่า ชุดผู้หญิงชุดคุณผู้หญิงอยู่ไหน มันไม่ออกให้เราดูดิทุกคน มันไม่ออกให้เราเว้ย เออ เอาชุดผู้หญิงอยู่ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน ชุดบั๊กปะเนี่ย ดูดิ ไอ้ชุดบั๊กปะเนี่ยเอาจริง ถามจริงเถอะ ถามจริง ชุดบั๊กแน่ๆเลยทุกคน โอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ เยี่ยมเนาะ ดูดิทุกคน ดูดิ ยังไม่เจอเลยอะ ดูดิ โอ้โห โคตรเซ็งทุกคน เซ็งจัดทุกคน โอ้โห ขอไอ้ชุดมันไม่เท่อะทุกคน ชุดมันไม่เท่อะดูดิ ผมจะซื้อมาทำไมอะเอาจริง อืม โอ้ย คือแบบ เซ็งจัด โอเคทุกคนนะก็เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวไปซื้อไอ้ชุดนั้นดีกว่า เออชุดนี้ดีกว่าครับทุกคนนะเออ ชุดผู้หญิงเนาะ เออ ได้มาในราคาห้าเพชรครับผม โคตรเซ็งทุกคน เฟลจัดเลยอ่ะ เฟลจัด โอ้ยเนาะ อ่าแล้วของผมมาแล้วครับ อืม โอเคมีอะไรที่อยากได้ไหมไม่มีแล้วทุกคนที่อะไรที่อยากได้นะทุกคน คือตู้มันบั๊กหรือเปล่าวะเอาจริงๆนะ โอ้ เนี่ยไม่เจอ ภาพเต้นนี้ก็เอาละหน่อยแล้วกันมาทุกคน โอ้โห ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่แบบอยากได้นะก็ มาดูกันเอานะทุกคนโอ้โห แต่ว่าตู้อ่ะพี่ว่าตู้บั๊กแน่นอนเพราะมันไม่เจอชุดผู้หญิงเลยนะทุกคน ประมาณนั้นนะทุกคนก็โอเคครับผมก็สำหรับใครนะผมที่อยากจะมาได้แล้วทุกคนชุดนี้นะครับผมก็มาลองมาเล่นกิจกรรมกันนะทุกคนก็ฝากดูก่อนนะผมมาดูพี่สุ่มก่อนนะทุกคนใครที่แบบมีเพื่อนมีอะไรนะฝากบอกเพื่อนด้วยนะทุกคนใครจะหมุนหาชุดผู้หญิงเนี่ยเออ เดี๋ยวผมไป ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับทุกคนนะขอบคุณทุกการกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ